สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาอยู่กับผมนะครับ เหมือนเดิม ก็ สึกเขินๆเฮ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับ น่าจะเป็นเดือนละ อันนี้จะเป็นคลิปล่าสุดของผมแล้วครับ คือตอนนี้ผมกำลังจะ กลับบ้านที่ ศรีสะเกษนะครับ ก็เลยจะแบบไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรก็เลยจะ มา vlog แต่ว่าผมย้ายห้องใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมา จากบ้านเดี๋ยวผมตอนเปิดเทอมเดี๋ยวผมจัดห้องอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูใหม่นะครับ ถ้าใครอยากดูก็ กดไลค์คอมเมนต์มาด้วยครับ อยากให้ผมรีวิวหอใหม่ให้ดูนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ผมก็มาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ เป็นแบบว่า เอ้ยเหี้ย อันนี้ก็อยู่ นี่เป็นบ้านนะครับ บ้านแม่ผมนะครับ ที่อยู่บุรีรัมย์ ที่จริงผมจะกลับ ผมก็มาอยู่บุรีรัมย์สัก วันสองวันครับ แล้วก็จะกลับไปศรีสะเกษ นี่ เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง มีอ้อยครับ นี่ก็น่าจะเป็นมันนะ แล้วก็มีผักสวนครัว ก็เป็นบ้าน แล้วก็เป็นแต่ ทุ่งนานะ แล้วก็เป็นมัน มีทางเดินครับ แต่ว่า บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนเย็น เหมือนครึ้มๆด้วย ผมไม่รู้นะว่ากลางวันมันร้อนหรือเปล่า เพราะว่าผมมาถึงก็ บ่ายสามอะ ก็ไม่ค่อยร้อนมาก มีลมพัดตลอดนะ แต่แล้ว บรรยากาศมันก็ไม่ได้ร้อนนะ ก็ร้อนแหละ แต่ว่าถ้าบางทีมันก็มีแบบลมพัดตลอด ดูนะครับ โอ้ชีตบรรยากาศดีจัดเลยนะครับ ชิลๆ ตอนเย็นนะชิล แต่ตอนกลางวันอาจจะร้อนนะ รู้เรื่อง ผมก็เดินมีตะไคร้นะ ปลูกหมด ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะ น่าจะดูอินเสิร์ตไปแล้วแหละ ที่เป็นมีต้น ผักโหระพาผักอะไรผมก็ไม่รู้ ผักที่กินกับก๋วยเตี๋ยวอะ ผักกะเพราผักอะไรอะมีหมดนะครับ นี่ ก็เป็น ไค ก็ไกลอยู่นะกว่าจะถึงบ้านผมก็เดินมา เรื่อยๆอันนี้ก็มาวอล์กให้ดู สั้นๆนะครับไม่มีอะไรให้ดูแบบ บรรยากาศ ยามเย็น ว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าผมก็กลับบ้านมา จะกลับมาสักเดือน กว่าๆ เปิดเทอมพอดี ก็ ให้ดูบรรยากาศนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะ จากฝั่งนู้นข้างหลัง ด้านนั้นเป็นบ้านผมเดินมาจากนู่น วันนี้ก็จะแบบ ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ มาเดินถ่ายให้ทุกคนดูชิวๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนแล้ว รู้สึกว่าอยากลงคลิปแต่ก็ไม่รู้ว่า จะทำคลิปอะไรลงดีใครแบบ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าแบบคอมเมนต์มาแล้วผมทำได้ผมก็จะทำนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนคลองอะไรนะ น้ำเน่านะ นี่ก็เป็นแต่อ้อยเลย ก็บรรยากาศดีนะครับตอนเย็นชิวๆ ถ้ามีเก้าอี้แคมปิ้งแล้วก็แบบ กินกาแฟ โอ้โห สุดจี เฮ้ย เดี๋ยวผมก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะใครแบบอาจจะเบื่อบ้างนะแต่ก็ไม่รู้จะ ถ่ายอะไรให้ดูก็เนี่ย มีแค่นี้แหละครับ นี่ก็จะเป็นป่ากล้วยนะ โอ้ ยาวๆคลิปนี้ เพราะว่า ไหนๆก็ถ่ายไปแล้วก็จะเดินไปพูดไปแล้วกันครับ พอดีวันนี้ผมก็ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่ผม ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตนะครับ สุดจี๊ดเลยครับแบบ แต่ว่าเครื่องบินใช้เวลาแบบ แป๊บเดียวมากอะ ปกติผมกลับบ้านใช่ปะผมนั่งรถไฟประมาณ 8-9 ชั่วโมงอะ นั่งจนแบบตูดเปียกอะ จนหลับจนตื่นเป็น10รอบแล้ว ยังไม่ถึงแต่ผมขึ้นเครื่องบินมาโอ้ ไม่ถึงชั่วโมงอะครับประมาณชั่วโมงนึงอะ ถึงละยังไม่ทันได้ปวดฉี่ไม่ได้ทันอะไรเลย คือแป๊บๆก็ถึงแล้วโคตรประหยัดเวลา เป็นครั้งแรกแบบ แต่แบบดีนะครับ ไม่รู้พูดอะไรก็แบบดีอ่ะ ก็คือมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆดีในชีวิต แต่ว่าเครื่องบินก็สุดยอดนะตอนออกตัวที่มันก่อนขึ้นอ่ะ โคตรซิ่ง นี่ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เดินถ่ายอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นกล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็อ้อย มีเท่าที่ผมเห็นตอนนี้มีกล้วยมีอ้อยมีตะไคร้ มีมัน มีต้นลำไยด้วย นี่ต้นมัน อันนี้ต้นแตงโมนะครับต้นแตงโม นี่ ชิวก็เหมือนวันนี้ก็ ปิดเทอมที่จริงมันปิดหลายเดือนแล้ว ผมอยู่ที่กรุงเทพทำงานพาร์ทไทม์ ใครอยากรู้ว่าผมทำงานพาร์ทไทม์อะไรก็ไปดู TikTok ผมได้นะครับถ่ายให้ดูอยู่แป๊บนึง ก็ทำงานพาร์ทไทม์ประมาณ2 เดือนละ เหลือประมาณเดือนครึ่งก็เลยว่าจะกลับมาอยู่บ้านพักผ่อนสักหน่อย เพราะว่าทำงานก็ขี้เกียจเหนื่อย บวกเรียนด้วยแต่มาพักผ่อนแล้วค่อยกลับไปเรียน พักร่างกายชิวๆ เพราะอยู่นู่นนะค่าใช้จ่ายมันเยอะ อยู่นี่ผมว่า หวังว่าจะมีอะไรให้ผมกินขึ้นนะเพราะว่าปกติผมอยู่บ้านผม จะมีของกินเยอะ นี่ ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ครับ เพิ่งสร้างนะครับของแม่ผม สร้างได้ เพิ่งสร้างปีนี้แหละ ไม่กี่เดือนเพิ่งสร้างเสร็จ ไม่ถึงเดือนมั้ง ยังไม่มีอะไรให้ใช้นะไฟฟ้าก็ มีนิดหน่อย ไฟฟ้าก็ไม่มี อยู่ยังไงล่ะ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ยังดูคลิปผมนะครับ เฮ้ยเสียงลง ดูจนจบนะครับ เหมือนจะมาผิดทางว่ะ ต้นมะม่วงก็มีนะ ที่ดูจนจบนะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปละ